ทีนี้พาคุณผู้ชมมาดูความเคลื่อนไหวของบิ๊กป้อมกันบ้างค่ะพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐที่คุณปิงเล่าไปช่วงแรกเนี่ยคุณชูวิทย์บุกไปที่สถานีหมอชิตใช่ไหมไปต่อต้านไปเคลื่อนไหวบิ๊กป้อมเมื่อวานก็ไปเหมือนกันแต่ไม่ได้ไปแบบตัวเป็นๆนะคุณผู้ชมไปแบบวิธีที่หลังๆหลายคนคุ้นเคยกันดีนี่เลยค่ะวิดีโอคอลค่ะ
ครับ เพราะว่าจะมีทีมงานเนี่ยไปแล้วก็ถือโทรศัพท์มือถือเป็นการวิดีโอคอลของบิ๊กป้อม
ใช่ ใช่ค่ะเป็นทีมงานนี่แหละที่ลงพื้นที่ไปเหมือนเป็นสื่อกลางให้บิ๊กป้อมคุยกับพี่น้องประชาชนก็ถือโทรศัพท์แบบนี้เลยนะคะแล้วก็ให้บิ๊กป้อมเนี่ยต่อสายเข้ามาพูดคุยกับประชาชนหลายๆคนที่เดินทางกลับภูมิลำเนาในช่วงนี้เนี่ยนะคะพูดคุยทักทายแสดงความห่วงใยบิ๊กป้อมก็ขอให้ประชาชนทุกคนเดินทางถึงบ้านอย่างปลอดภัยอวยพรให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขในช่วงสงกรานต์แล้วก็มีการทิ้งท้ายฝากฝังพรรคพลังประชารัฐด้วยเดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันค่ะ
เดินทางกลับโดยปลอดภัยนะเบอร์37นะครับฝากพรรคพลังประชารัฐด้วยนะครับ ก็อยากให้เดินทางกลับโดยปลอดภัยนะครับและมีความสุขตลอดปีใหม่นี้นะครับ ขอให้คิดประสงค์สิ่งใดขอให้สมความปรารถนาทุกประการนะครับ
มีความห่วงใยอะไรฝากถึงประชาชนไหมคะในระหว่างการเดินทางอะค่ะ
ก็ให้มีความปลอดภัยนะครับปลอดภัยจากการเดินทางนี้นะครับ ก็ให้ประสบความสำเร็จในการเดินทางแล้วกันนะครับขอให้โชคดีตลอดไปนะครับขอบคุณนะครับ
นี่นะคะเป็นบรรยากาศที่วิดีโอคอลมาอวยพรพี่น้องประชาชนในช่วงสงกรานต์
ใช่ ขอให้ประสบความสำเร็จในการเดินทางครับ
ในการเดินทางนะคะแล้วก็ฝากฝังยังแอบฝากฝังพรรคพลังประชารัฐด้วยนะคะและปรากฏว่าเมื่อวานนี้คุณผู้ชมพอหลายๆคนรู้ว่าเอ๊ะบิ๊กป้อมมีวิดีโอคอลมาเห็นบอกว่ามีประชาชนหลายคนมารอจะคุยกับบิ๊กป้อมเหมือนกันแต่คุยไม่ทันเพราะว่าบิ๊กป้อมวิดีโอคอลมาแป๊บเดียวต้องวางสายไปก่อนนะคะเวลาพูดคุยไม่พอที่จะคุยนานๆเพราะว่านี่แวบออกมาจากห้องประชุมครม.เลยนะเพื่อที่จะวิดีโอคอลเนี่ยแวบมาช่วงเวลาแป๊บหนึ่งอะนะคะก็เลยคุยอาจจะไม่ได้ทั่วถึงค่ะคุณผู้ชมทีนี้ช่วงเทศกาลสงกรานต์แบบนี้ตามธรรมเนียมผู้หลักผู้ใหญ่โดยเฉพาะบิ๊กป้อมเนี่ยถือว่าเป็นบุคคลสำคัญของพรรคพลังประชารัฐก็ต้องมีพิธีสำคัญของไทยอย่างรดน้ำดำหัวในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะเมื่อวานนี้ก็มีหลายต่อหลายคนค่ะคุณผู้ชมไปพบบิ๊กป้อมแล้วก็ร่วมขอพรนะคะในช่วงปีใหม่ไทยแบบนี้นะคะนี่ตั้งโต๊ะแบบนี้เลยแล้วก็นำพวงมาลัยมามอบให้มีหลายคนไม่ว่าจะเป็นคุณสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะคะแล้วก็เป็นเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐมีคุณชัยวุฒินะคะคุณสกลทีก็มาเหมือนกันอาจารย์แหม่มนฤมลก็มาด้วยรวมไปถึงคุณวราเทพรัตนากรนะคะคุณสนธิรัตน์สนธิจิระวงศ์บรรยากาศก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นชื่นมื่นนะคุณเปง
ครับ นี่คุณฟิล์มรัฐภูมิ
นี่นะคะมาด้วยคือส่วนใหญ่ก็มากันเกือบจะหมดนะพอรู้ว่ามีพิธีนี้แล้วก็ไม่ใช่แค่คนในพรรคพลังประชารัฐเท่านั้นเห็นบอกว่าเปิดให้สื่อมวลชนร่วมรดน้ำดำหัวในช่วงเทศกาลสงกรานต์ด้วยและบิ๊กป้อมก็อวยพรเหมือนกันเดี๋ยวไปดูกันหน่อยกับคุณผู้ชมอวยพรว่ายังไงบ้าง
ครับ
ประชาชนเมื่อกี้อวยพรแล้ว ให้เขาเดินทางกลับบ้านโดยปลอดภัย แล้วก็ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆมีความสุขตลอดปีใหม่นี้ขอสมหวังที่เขาหวังก็ขอให้สำเร็จทุกอย่างครับขอบคุณครับขอให้เลือกพรรคพลังประชารัฐแล้วกันนะครับ เบอร์37นะจ้า โอเคครับขอบคุณทุกคนนะครับขอให้โชคดีปีตลอดปีใหม่และตลอดไปครับ
นี่นะคะก็อวยพรแบบชื่นมื่นบรรยากาศก็คึกคักเลยแล้วก็บอกให้พี่น้องประชาชนเดินทางกลับบ้านปลอดภัยปราศจากโรคภัยไข้เจ็บแล้วก็สุดท้ายไม่วายฝากพรรคพลังประชารัฐแล้วก็บอกเบอร์พรรคด้วยเนี่ยนะคะ
นี่แล้วไหนๆเจอบิ๊กป้อมแล้วนี่อันนี้ผู้สื่อข่าวของเรานี่ผู้สื่อข่าวของเนชั่นทีวีเรานี่คุณก้อย
คุณก้อย
นี่ฮะก็มารดน้ำดำหัวบิ๊กป้อมด้วยนี่นะครับไหนๆเจอบิ๊กป้อมแล้วถามประเด็นนี้หน่อยประเด็นร้อนของพรรคนั่นแหละที่คุณไพบูลย์นิติตะวันเนี่ยนะครับออกมาแถลงด้วยตัวเองแล้วก็อ้างว่าเหมือนได้ไฟเขียวจากผู้ใหญ่ในพรรคแล้วก็น่าจะหมายถึงบิ๊กป้อมหรือเปล่าเนี่ยว่าประกาศเลยว่าพรรคพลังประชารัฐจะไม่จับมือกับพรรคเพื่อไทยรวมไปถึงพรรคก้าวไกลตั้งรัฐบาล
ค่ะ
ผมบอก
ไหนๆเจอบิ๊กป้อมถามเรื่องนี้เลยว่าจริงไม่จริงที่คุณไพบูลย์บอกว่าได้ไฟเขียวมาแล้วเนี่ยปรากฏว่าบิ๊กป้อมตอบอย่างนี้ว่า
นะครับ
บอกไปแล้วไงต้องรอว่าเราได้คะแนนเสียงเท่าไหร่
เลือกคนดีแล้วกันนะครับคนที่
แต่นักข่าวก็ถามย้ำก็ดูเหมือนคุณไพบูลย์ปิดประตูเลยนี่ว่าจะไม่ร่วมกับเพื่อไทยก้าวไกล
ซึ่งเป็น
บิ๊กป้อมก็บอกก็เพราะนโยบายไม่ตรงกันครับ
นโยบาย พรรคพลังประชารัฐส่วนจะเลือกหรือไม่เลือกอาจจะมีผมบอกไว้แล้วนะครับ ก็ยังต้องรอว่า ได้คะแนนเสียงเท่าไหร่มานะครับ
ค่ะ
ก็แปลว่าไม่ปิดประตูใช่ไหมครับท่าน
เห็นท่านไพบูลย์มาปิดประตูไปแล้ว
คือนโยบายนะคือนโยบายไม่ตรงกันแล้วเราก็ไม่รู้เราก็กังวลเยอะแยะ
อ๋อ หมายถึง
ต้องแล้วแต่นโยบาย
ค่ะลุงป้อมหมายถึงกรณี112เหรอคะท่าน
ก็นโยบายก่อนแล้วครับ ก็
เนี่ยฮะคำตอบของบิ๊กป้อมเหมือนกับว่าสิ่งที่คุณไพบูลย์ออกมาประกาศเนี่ยเป็นเพราะเหตุใด บิ๊กป้อมก็ตอบว่าเป็นเพราะนโยบายไม่ตรงกันบอกแค่นี้แล้วนักข่าวก็ถามต่อเมื่อสักครู่ว่านโยบายที่ไม่ตรงกันหมายถึงนโยบายแก้ไขมาตรา112ใช่ไหมบิ๊กป้อมก็บอกว่าแล้วมันเป็นนโยบายหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะไฟเขียวหรือไม่ให้คุณไพบูลย์เนี่ยออกมาแถลงแบบนี้
อืม